พระเอกดังโผล่แสดงตัวใต้โพสต์ทิมพิธาชาวเน็ตแห่กดไลค์ สืบเนื่องจากกรณีที่เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม มีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย ซึ่งนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็เป็นผู้ที่ถูกเสนอชื่อโดยผลการลงคะแนนโหวตนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ได้รับคะแนนเห็นชอบ สามร้อยยี่สิบสี่ เสียงไม่เห็นชอบ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เสียงและงดออกเสียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เสียงซึ่งไม่ถึงกึ่งหนึ่ง หรือ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงส่งผลให้ไม่ผ่านผลโหวตนายกรัฐมนตรี รอบแรกยังไม่สามารถดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ ซึ่งทางด้านทิมพิธาได้เปิดใจหลังการโหวตนายกรัฐมนตรี รอบแรกโดยโพสต์คลิปเผยว่า พยายามทำทุกวิถีทางแล้วแต่เสียงโหวตก็ยังไม่มากพอที่จะตั้งรัฐบาล และจะมีการโหวตครั้งที่สองวันที่ วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม หกหก หากครั้งนี้ยังไม่ชนะอีกจะยอมถอยให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตและคนบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย หนึ่งในนั้นคือ เต๋าเศรษฐพงศ์ ที่เข้ามาคอมเมนต์ระบุว่าพร้อมสนับสนุนครับ